สวัสดีค่ะ LOGOS Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเตียงพับได้ของ LOGOS ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ว่าแต่ ไม่เห็นเตียงเลยค่ะ เตียงอยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราก็จะมากางให้ดูด้วยค่ะ ดูกันว่าเตียงของเราเนี่ย ตอนพับยังเล็กขนาดนี้แล้วตอนกางจะ ขนาดไหนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับรุ่นแรกของเรานะคะก็คือ Tradcanvas Comfortable Bed ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมีน้ำหนัก 6.4 กิโลกรัมค่ะ ตัวเฟรมเนี่ยทำจากเหล็ก steel นะคะ แล้วก็ผ้าใบเนี่ยทำจากโพลีเอสเตอร์อย่างดีค่ะ ทอเป็นลักษณะของผ้า canvas นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะละเอียดสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีขนาดเท่าไหร่คะพี่นิวตอนกางออกมา
สำหรับขนาดความกว้างค่ะจะอยู่ที่ 72 เซนติเมตรนะคะ ยาว 205 เซนติเมตร แล้วก็เวลากางนะคะ จะสูงจากพื้นประมาณ 34 เซนติเมตรค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองกางกันดูเลยไหมคะ อยากรู้ว่าตอนกางจะง่ายขนาดไหน เพราะตัวนี้นะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องการกางง่ายเก็บง่ายค่ะ ถ้างั้นเราไปกางกันดูเลยนะคะ เย้ เรียบร้อย เสร็จแล้วไม่ถึง 5 วิเลย นี่นะคะสูง 162 นะคะ เตียงเราเนี่ยยาวทั้งหมดนะคะ 205 เซน เพราะฉะนั้นใครที่ตัวสูงๆก็สามารถนอนได้สบายๆเลยค่ะ แอบขอเก็บให้ดูนิดนึงค่ะว่ามันง่ายมาก ถ้างั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ เย้
สำหรับเตียงพับอีกรุ่นหนึ่งของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า Tradcanvas Antibacterial Deodorant FD Cot Dx-BA นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีน้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลกรัม รับน้ำหนักได้มากถึง 120 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 76.5 ความยาวอยู่ที่ 190 แล้วก็ความสูงจากพื้นนะคะประมาณ 42 เซนติเมตรค่ะ วัสดุของเจ้าตัวนี้นะคะ เฟรมจะทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทาน ส่วนผ้านะคะจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีความพิเศษมากๆเลยค่ะ พิเศษยังไงคะพี่นิว
ก็คือเจ้าตัว antibacterial อันนี้นะคะ มีนวัตกรรมที่ชื่อว่าซินวาดัวค่ะ ก็คือช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย ก็คือใช้งานได้ง่ายสบายหายห่วงค่ะ อันนี้นอนสบายมากค่ะ เพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันตึงมาก ยิ่งถ้าเกิดเรามีเจ้าแมทของ LOGOS ด้วยนะคะ นี่เลย
ทาดา พอดีเลย
โอ้ นี่ยิ่งมีแมทด้วยยิ่งนอนสบายใหญ่เลยนะคะ ให้ feel เหมือนแบบอยู่บ้าน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบเตียงพับได้ทั้ง 2 รุ่นของ LOGOS ค่ะ ถ้ายังไงใครที่อยากจะลองสัมผัสของจริงนะคะ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่หน้าร้านของเราทั้ง 2 สาขานะคะ ที่สยามทาคาชิมายะแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังเตรียมตัวไปแคมป์นะคะ อย่าลืมนึกถึง LOGOS นะคะ เรามีอุปกรณ์แคมปิ้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เตา โต๊ะอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ รวมไปถึงเตียงพับนี้ด้วยค่ะ
ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารของ LOGOS Thailand นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Facebook Instagram YouTube ของ LOGOS Thailand นะคะ แล้วเราก็ยังมีเว็บไซต์ด้วยค่ะที่ www.logos-thailand.com นะคะ ถ้ายังไงพวกเรา3คนขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย